สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้จะพามาทำเมนูเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องจะพามาทำน่องไก่เล็กชุบแป้งทอดนะคะ พี่น้องการหมักการย่างบ่มีปัญหาเลยค่ะ พี่น้องแต่ว่าวิธีผสมแป้งวิธีทอดนี่คือสำคัญที่สุดค่ะ พี่น้องเดี๋ยวยังมีสูตรนะคะแป้งกรอบนานมาให้ดูค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือหมักกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่รสดีลงไปค่ะ พี่น้อง หั่นเป็นมักแล้วก็ชุบแป้งทอดนี่บ่ค่อยแนะนำให้ใส่พวกเป็นน้ำอีหยังหลายปานใดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิออกไปนะคะ แต่ว่าให้ใส่ได้อยู่คือซีอิ๊วอันนี้คือสูตรของเย้านะคะพี่น้อง เพื่อนๆอาจจะชอบแบบว่าใส่ซีอิ๊วใส่น้ำมันหอยใส่หยังก็ได้ค่ะ แต่ว่าของเย้านี่จะใส่แต่ซีอิ๊วและรสดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะอุ้ยพุ่ง นี่ค่ะ นิดนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกไทย เพิ่มความหอม บางคนเฮ็ดใส่พริกไทยแล้วมันสิเฮ็ดให้ไก่เฮาดำค่ะ เวลาเฮาทอดนะคะ พี่น้องแต่ว่าอันนี้ยาสุชุบแป้งทอดอยู่ค่ะ พี่น้องก็เลยบ่มีปัญหาเกี่ยวกับความดำบ่ดำนะคะ หลังจากนั้นค่ะคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ พยายามไก่นี่เฮาบังเลยค่ะ พี่น้องบังออกจังซี่ขออนุญาตนะคะ บังแบบนี้เลยค่ะ คลุกเข้าให้เข้ากันผู้ใดมักชูรสก็ใส่ลงไปค่ะ แต่ย่าใส่รสดีแล้วก็จะไม่ใส่ชูรสค่ะ นี่ค่ะคลุกให้ตัวซอสซีอิ๊วขาวนะคะ พี่น้อง แล้วก็ตัวผงนี่ค่ะ เข้าไปในตัวไก่ค่ะ จะได้แซ่บนะคะ มันจะออกหวานนิดๆเพราะว่าเขาใส่น้ำตาลแล้วก็จะนัวหน่อยๆค่ะแซ่บค่ะ นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากย่าคลุกเคล้าให้เข้ากันละค่ะ พี่น้องทิ้งไว้จักสิบห้านาทีก็ได้หรือสามสิบนาทีก็ได้นะคะแล้วแต่เฮาสะดวกหรือจะไม่ไม่ทิ้งไว้เลยชุบแป้งทอดเลยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะพามาผสมแป้งค่ะ อันนี้ก็แป้งทอดกรอบทั่วไปค่ะแล้วแต่เฮาจะซื้อยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับเลยค่ะ พี่น้องก็คือให้ผสมน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นจัดๆเลยค่ะ ออกจากตู้เย็นเลยค่ะ พี่น้องที่มีไอ จึงแบบนี้สีเลยค่ะนี่ค่ะ ผสมลงไป เพราะว่าเขาซื้อแป้งสำเร็จรูปนะคะเขาบ่ต้องไปผสมอย่างอื่นบ่ไปไปผสมผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดาหรืออะไรต่างๆ ไม่ต้องแล้วค่ะ เพราะว่าเขาซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้ว เพียงแต่ว่าเขาผสมน้ำเย็นจัดๆนะคะ ให้แป้งเขากรอบนานแล้วก็จะ แซ่บนะคะกรอบนานนี่ก็บ่แม่นว่ากรอบข้ามมื้อข้ามคืนด้วยนะคะพี่น้องนะคะ เพียงแต่ว่าทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงหรือว่าอะไรค่ะหนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ มันก็ยังคงความกรอบอยู่ค่ะ หรือว่าเวลาเขาทอดแล้วกินเลยค่ะ มันก็จะกรอบกรุบกรุบเลยค่ะ นี่ค่ะผสมแป้ง ส่วนความหนาของแป้งให้กะเอาค่ะมักแป้งหนาๆหลายๆเกาะไก่หลายๆก็ให้ผสมสีข้นๆแน่นะคะอย่าผสมใสเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราลองมึงนี่ค่ะ คือไก่ที่เราจะชุบนะคะมันก็จะเกาะประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ใดบ่มักความความหนาของแป้งนะคะแต่จะใส่ลงอีกหน่อยนึงเพราะว่าให้มัน เกาะตัวเยอะๆหน่อย กินแป้งไรก็อ้วนได้พี่น้อง นี่ค่ะ เขาสามารถเติมได้เรื่อยๆเวลาที่เขาใส่น้ำไหลลงไปเขาก็เติมแป้งเข้าไปได้อีกค่ะนะคะหลังจากนั้นก็ละลายแป้งให้เนียนให้แตกเลยค่ะแล้วก็ไปชุบทอดในกระทะร้อนๆค่ะพี่น้องหลังจากนี้เดี๋ยวจะทอดให้เบิ่งนะคะส่วนน้ำมันค่ะใครมีเยอะก็สามารถใส่ได้อีกนะคะพี่น้องแต่ของเย้า มีสำนีใส่ลายกับสเปลืองไปค่ะพี่น้องค่อยๆทอดนะคะอันนี้คือบอกตรงๆเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันให้เจ้านายค่ะพี่น้อง นะคะแล้วก็ชุบอย่างนี้เลยค่ะขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะเพราะว่าถุงมือเย้าออกละ พี่น้องจะแนมเห็นมนอจะใส่ข้างขวา นี่ค่ะชุบจะสีเลยค่ะ ลงไปเลยนี่ค่ะ ทอดกรอบๆให้ลูกให้หลานเฮากินได้ค่ะกินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ดีค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะไก่ชุบแป้งทอดกรอบของเยาค่ะ เพราะน้ำมันเท่าหน่อยด้วยค่ะไม่จำเป็นต้องใส่เยอะเต็มกระทะด้วยค่ะพี่น้องใส่แค่พอดีค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่หลายนะคะน้ำมันมันจะร้อนไม่ทั่วถึงทำให้ไก่เรากรอบไม่ทั่วค่ะบางอันก็กรอบบางอันก็บ่กรอบบางอันก็บ่เป็นตะกินนะคะใส่ประมาณนี้ก็ต้องพอดีค่ะไฟกลางค่ะพี่น้องนะคะทอดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยหอมหวนๆพี่น้อง บ้านนี้กินแตะไก่อีหลีเลยค่ะ นี่ค่ะ กินกับตำบักหุ่งนะคะพี่น้องกรอบๆหรือว่าจะกินแบบฝรั่งก็คือซอสมะเขือเทศแล้วแต่เฮาได้เบิดค่ะแต่ว่าวิธีผสมแป้งเฮ็ดคือเยาเฮ็ดค่ะรับรองว่ากรอบจริงๆค่ะเพราะว่าเยาเฮ็ดมาหลายสูตรแล้วแล้วก็กับวิธีนี้ก็สามารถใส่ได้กับกุ้งชุบแป้งทอดนะคะหรือผักชุบแป้งทอดใช้ได้หมดเลยค่ะพี่น้องผสมแบบที่เยาเฮ็ดนะคะได้เบิดเลยค่ะ สำหรับไก่ค่ะผู้ใดย่านบ่สุกค่ะแนะนำให้เอาไปนึ่งก่อนก็ได้ค่ะนึ่งให้มันสุกแล้วค่อยมาหมักนะคะแต่ว่าของเยานี้ทอดใจเย็นๆทอดไปเรื่อยๆค่ะรับรองว่าสุกค่ะ นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดบ่มักแป้งหนาแบบนี้ก็บ่ต้องผสมหนาคือของเย้าเด้อค่ะพี่น้องอันนี้อยู่นี่เขาเจ้ามักกินแป้งกรอบๆนะคะเอาแต่ค่ะพี่น้องเย้าขออนุญาตทอดไปเรื่อยๆจนสุกแล้วทั้งเบิดนะคะพี่น้องสิให้เบิ่งเพราะว่านอกจากนั้นบ่มีหยังแล้วเราจะทอดไก่ซื่อๆเนาะจ้ะแล้วล่ะค่ะพี่น้องไก่ชุบแป้งทอดค่ะกำลังร้อนๆกำลังอร่อยเลยค่ะเดือดพุบๆๆเลยค่ะพี่น้องนะคะตัวไก่นี่จะกรอบของแป้งค่ะพี่น้องแป้งกรอบแบบว่าบ่กรอบแข็งเลยนะคะพี่น้องแซ่บค่ะตำบักหุ่งเผ็ดๆอีกจักจานหนึ่งเอาอยู่เลยนะคะพี่น้องกับข้าวเหนียวห่อนๆค่ะแล้วเราจะกินกับแจ่วกับน้ำจิ้มไก่ได้เบิดค่ะพี่น้องอย่าบ่ได้เอามาให้เบิ่งนะคะเบิ่งวิธีการทอดแล้วก็วิธีการผสมแป้งการหมักให้เบิ่งซื่อๆนะคะพี่น้องเฮ็ดให้ลูกเต้าเหล่าหลานเฮากินได้ค่ะ แป้งกรอบๆจังซี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะแป้งกรอบๆเด็กๆชอบค่ะพี่น้องกัดแบบกรอบกรอบกรอบเลยค่ะพี่น้องนะคะพ่อแบบว่าบ่ต้องไปกินในร้านใหญ่ๆเพิ่นก็ได้ค่ะพี่น้องเฮ็ดกินเองก็ได้นะคะตามแบบฉบับของเฮานะคะพี่น้องนี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดวิธี ง่ายๆนะคะพี่น้องเพื่อแสดงให้เฮานี่สามารถเฮ็ดกินตามได้ค่ะจะบ่ได้เน้นวิธีการหรือว่า อีหยังที่ยุ่งยากเกินไปนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะวันนี้พามาทำน่องไก่เล็กชุบแป้งทอดค่ะพี่น้องมาจ้าทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันจ้า